สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันลาวสตาร์นะวันที่ 10 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับลาวสตาร์ก็จะออกทุกๆวันนะครับออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ วันนี้บ่าย 3:30 นนะเลขอะไรจะมาช่วงนั้นมากดดูกันนะครับ เลขสูงนะ8กับ9นะครับ8กับ9นะ8 9นะครับ8กับ9คู่กับอะไรคราวนี้8 2 9 2นะครับ8 3 9 3นะครับ8 4 9 4นะครับ8 5 9 5นะครับ ตามนี้นะครับ คู่ของเขาก็จะเป็น2 3 4 5นะครับ2 3 4 5นะครับตามนี้เลยนะครับเอามาดูใกล้ๆหน่อยคราวนี้ อยู่ใกล้ๆหน่อยครับ เด่นนะครับ8กับ9นะ ขอฟันที่9แล้วกันเลขคี่นะครับ9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9นะครับตามนี้นะครับส่วน8นี่เป็นตัวรองนะ8ตัวรองนะครับ8ตัวรองนะครับอันนี้2 3 4 5จับวินกันนะจับวินกันทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ฟันธงที่9ก็ดูที่สาย9นะครับ ใครจับคู่เก่งก็จับไปนะครับอาจารย์จับคู่ไม่เก่งนะ เด่นก็พอไปวัดไปวาได้อยู่หรอกประมาณนี้นะครับพอได้กินได้อยากเนาะเด่นเนาะมาอยู่นะครับแต่คู่เจาะนี่มันมักจะพลาดนะประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับจดเอานะครับ ใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็ ค่อยๆจัดไปนะครับดูไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอพักไว้หรือไม่งั้นก็ดูอีกรอบหนึ่งสองรอบสามรอบก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้วนะ ไม่จน ไม่จนแล้วนะ ไม่เจ็บไม่จน มั่งคั่งมั่งมีนะครับครับสวัสดีครับ